ในป่าหิมพานต์ให้เกิดเป็นหยัง ให้เกิดเป็นหมาแม่ใหญ่ เป็นหมาแล้วบ่พอก็ยังเนรมิตเทวดานางฟ้าที่ทำผิดนำกันนั่นน่ะ ลงมาเกิดเป็นลูก ลูกก็สิมีผู้ดีกับผู้บ่ดี ให้นางหมาขาวได้ฮู้ว่า การทำผิดกฎสวรรค์ ทำบ่ดี มันเป็นจั่งใด มาเกิดเมืองมนุษย์โลกมันทุกข์ส่ำใด เกิดแก่เจ็บตาย มันทุกข์ส่ำใด เกิดมาเมืองมนุษย์บ่มีแนวดี เพิ่นว่ามีแต่ทุกข์ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเทศน์ล่ะ สังขารมันเป็นจั่งใด เอาตอนนางหมาขาวถืกตีเนาะแม่ใหญ่เนาะ ฮ้องหุ่ม นี่นา เสียใจ เสียใจล้นคนเอ่ยคนพูดบ้าใหญ่ เมาน้ำหยดน้ำลายให้ก็เมาน้อยหยดน้ำดีกี่เหล้าที่กันกรองเนื้อ นางมาไอแล้วห้ามฮ้อง ม่วนลงหรือม่วนขึ้นไปยัง ใครม่วนลงหรือเปล่าใครมา นางมาไอแล้วห้ามฮ้อง พอให้สว่างในสวงขัน อัศจรรย์เด้น้อง ลูกบ่ยอมสิกุนเกือม โพดเสียแฮงที่แม่เลี้ยง เปลืองของกินเอ้ย เนื้อสิ้นตอน นี่ละน้องเพิ่นมาฐานันดร คันผู้ใดได้แล้วสวดเมาบ้าว่าแต่ตุ้มนะ เสือเอ้ยน้องเอ้ย จังมาเสือสาดเพิ่น สั่งมาเป็นสาดโพเด้นอ บัดว่าเสือสาดโต สั่งมาเป็นดอกสาดพร้าว เนี่ย จังว่าพ่อเอ้ยพ่อ พ่อเอ้ยพ่อ สั่งบ่มาจองหาว่าสุมเฝ้าเขาว่าใบ สาธุ โอ้ย เกิดชาติใดก็ดีนะ เกิดชาติใดก็ดี ผู้ข้าปรารถนาเว้น อันแนวลูกเนรคุณ โพดบ่คุณโพดบ่คืด เงือดกะใจของมันหาย เกิดแล้วตาย ตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วตาย เอ้ย ตายแล้วเกิดใหม่ โอ้ย ขออย่าได้พบพ้อ อันแนวอ้อลอต่างกอง เนื้อ สาธาโย เดิมนะ อยู่ดีเนิงเด้อลูกหลา เจ้าผู้เล่าคิงบาง เจ้าผู้ล่างอันของของสุขในโลกทั้งปวงให้มาฮมอยู่ เจ้าอย่ามีเศร้าผู้เหงาหงอย พอมาแล้วเสียตามหาลูกอ่อนน้อย แก้วอีแม่คนที่สอง น้ำตานองห้ำขนบนละเมอว่าเจ็บช้ำเนื้อ อดสานำดอกทั้งพาย กายมาเฮือนลูกละแม่ โอ้ย จังแม่นดีปวดแท้ ได้เจอพ่อมิงสมอนเอ้ย เฝ้าเล่าความเดือดร้อนให้ลูกอ่อนได้ฟังจบ บากคำเอ้ย แม่นี่ตามไปพบ ผู้พี่หญิงดอกของเจ้าเด้อ เขาเทิงตีเขาเทิงฆ่า บอกเสนางตามในโอ เฮ็ดบาปแม่บาปพ่อ ทั้งพองหากและพองสิ้นเหม็นเหลวบัดว่ากุย คนเป็นปุ๋ยคือฝ้าย เขาตีลายออกจนล้นลูกหลาเอ้ย คอนในใหญ่ เขากะยอมเสได้เดียวเขากะเทิน จนว่าแม่นี่สะอื้นมายืนไห้ เกือบแม่นตายแล้วละนางลูกแม่ น้องเดิม โอ้ย หนาวไหมยาย เอา เรื่องนี้กับหมาขาวก็ไปพ้อลูกสาวผู้น้อย ลูกสาวผู้น้อยเป็นคนกตัญญู เลี้ยงแม่ จนว่าแม่ตายจากกลายเป็นทองคำ โดยการอธิษฐาน โดยคุณงามความดีของลูกและเต้า ก็เลยกลายเป็นทองคำ ก็เลยได้ดิบได้ดีไป
โอ้
ส่วนว่าผู้พี่ที่เป็นเอื้อยคนใจบ่ดีตีแม่
ครับ
พญาเมืองเนรเทศออกจากเมือง บ่ได้ดีซ้ำ เพิ่นว่าคนอกตัญญู นิทานเรื่องนี้ก็สอนลูกสอนเต้า
ครับ ให้รู้ถึงเรื่องกตัญญู
กตัญญูกตเวที
โอ้ นี่นางหมาขาว
หมาขาว
เท่าไทยภาคกลาง เอาอะไรดี เอางี้ดีกว่าอาจารย์ ผมว่าจะเหมาะ จะไหวไหม เอาสุบินสักนิดนะ
โอ้โห จะทันเหรอ
เอานิดเดียว นิดเดียว เอาแค่ร้องได้รู้ว่า นางปิ่นนาคีเนี่ย ขนาดที่ไม่ได้เข้าวัด โยมพบเคยฟังไหม
จะเคยนะ
ของภาคกลางนางปิ่นนาคี มันจะมีพรานนะล่าสัตว์ เคยวะ ไม่เคย เดี๋ยวลองฟังสักนิดนึง จับเอาตอนให้รู้ว่านางปิ่นเนี่ยไม่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมเลย
โอ้
เป็นแต่ไปในพรานฆ่าสัตว์ แต่ลูกเนี่ย อยากบวชเณรให้พ่อ พ่อเสียชีวิต
อ๋อ
จับตอนเป็นทำนองนิดหนึ่ง คือให้โยมได้รู้ว่าของภาคกลางเนี่ย
ภาคกลางก็คือมีแม่ สองคนผัวเมียเป็นพราน เป็นพราน แต่ว่าพ่อตายก่อน
พ่อตาย
พ่อตายแล้วก็เหลือเมียคนเดียว นางปิ่นนาคี ทีนี้ว่าลูกก็คืนหนึ่งก็ดันไปฝันเห็นผีพ่อ ฝันเห็นผีพ่อว่าเจอพ่อ มาบอกกับแม่ บอกกับนางปิ่นว่า แม่อยากจะบวช อยากจะอะไรอย่างงี้ไง
ตีซะว่าเณรเรามาเป็นยุคมาบวช บวชเป็นชี
ใช่ แต่นางปิ่นนาคีนี่ไม่เคย
เป็นไง
ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยอะไรเลยไง
ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคย
ลูกจะบวชก็เลยไม่อยากให้บวช ไม่อยากให้บวชอย่างนั้น
นั่นแหละ เอาเป็นทำนอง
เอาเป็นทำนองสุบินนั่นแหละนะ เอาเป็น
สุบินสักหน่อย
เออ ฝ่ายนะสุบินนะเอาแม่ เป็นไม้นะเอาก็ตอมใจนะเป็นหนักหนานะเอาเป็นลูกไพ่นะเอาชายกำพร้าแต่ในกายางนะยังยอมยาวว่ามาบัดนี้ตัวโตพ่อนะเอาคิดถึงพ่อบังเกิดเกล้า วันพรุ่งนี้จะไปกราบเท้าคุณแม่เจ้าไปบวชเป็นเณร ไหว้ชมนางปิ่นนาคี กรรมเธอมีก็น้อยยังมองไม่เห็น ที่ลูกน้อยจะไปบวชเณรละแม่มองไม่เห็นประโยชน์อะไรนะจึงพูดรัดตัดต้นตอว่าพ่อนี่หนอ สุบินเอ๋ย พ่อของเจ้านั้นไม่เคยนะไปบวชนะก็เลย สักครั้งคราวนะจะเข้าวัดแต่ละครั้งต้องเดินถอยหลังหลายสิบก้าวถึงตัวแม่เองนะตั้งแต่เป็นสาวแม่เคยเข้าวัดกันเมื่อไรถ้าไปพบพระและปะเณร แม่ไหว้พระเป็นที่ไหนกันเล่าไม่รู้จะทำว่าอย่างไรพ่อแม่นั้นไม่เคยเล่าเรียนไอ้เรื่องสาธุสุทินนังหรืออิมังสุประเพียรละแม่ไม่เคยขีด แม่ไม่เคยเขียนและไม่เคยเล่าเรียนสืบตำรา ถ้าหากว่าลูกไปบวชเณร เหมือนสร้างเวรนะให้มารดานะพ่อแม่เป็นไม้ต้องหมั่นไปหาเดี๋ยวเขาชาวบ้านนินทาพากันดูแคลน ถ้าไปบ่อยๆ โอ้ งเอ้ยถ้าแม่ไป บ่อยๆสักหน่อยเถิดนาเดี๋ยวพระหลวงตาเอ้ยจะยิ้มแป้น คนทั้งหลาย จะดูแข่นว่าแม่เป็นแฟนกับพระหลวงตาเนี่ย
โอ้
ก็มันก็จริงๆอย่างเงี้ยถ้าบางคน
เป็นไง
อ้าวคนพอเป็นไม้แล้วพอไปจะไปไหนทีก็เอาแล้วนะ
โอ้
จะไปวัดทีนี่ก็ น้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริกไม่ไหม้อย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ไหม
กลัวจะเป็นกิ๊กกับหลวงตาทิน หลวงตาบุญทิน
ใช่ แม่ก็
เออ
แม่ไม่ให้ไปเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
เนี่ย ตรงนี้เลยก็ ปิ่นนาคีไม่ยอ
ไม่ยอม
มไปถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ย แม่บอก
ตัดกัน
ตัดลูกตัดแม่กันเลย
เหมือนกับโยมนี่ถามว่าโยมมาบวชเนี่ย
ไม่ยอมเชื่อฟังแม่ไง
เขาไม่
แม่ก็บอกเอ็งจะไปทำไมอะไรเงี้ย
เออ
ไปบวชแล้วได้อะไรขึ้นมา
อย่าง
บวชพระบุญเป็นยังไงบ้าง
แล้วถามโยมที่ว่าที่มานี่มีใครห้ามไหม ทุกโยมโยมนี่มีใครห้ามมาบวชไหมเนี่ย มีไหม
มีไหม
หรือเขาไล่มาเลยเนี่ย พอรู้ว่าแม่ หนูเดียวกับแม่แก้วจะจัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไล่ส่งเลยใช่ไหม
นี่มัน เหมือนสุบินเนี่ย
โอ้เหมือนสุบิน
แม่ ไม่ให้ไปโมโหแม่พอโมโหแล้วก็แต่ลูกไม่ยอมเพราะว่าฝัน
อ่า ลูกไม่ยอม
ลูกฝันเห็นผีพ่อ
ตั้งใจจะบวชให้ได้
ตั้งใจจะบวชให้ได้เลย
เหมือนกับโยมเนี่ยที่ตั้งใจจะมาบวชวันเนี้ย
ตั้งใจ
อดหลับอดนอนสละ เวลาสละปัจจัยมาบวชเนี่ยนะ
นั่นแหละ ตรงนี้ก็เลยแม่ก็แบบฟัง
มีต่ออีกสักนิดไหม
ก่อน ฝ่ายชมนาง ปิ่น นาคี ได้ฟัง คดี ให้เดือดดานนะไอ้ลูกจะไหล ไม่เหมือนพ่อ แตกเหล่าแตกกองนะทำดื้อด้านเสียแรงแม่รัก สมัครมั่น เลิกเผาผีกัน แต่นี้ต่อไป ฝ่ายนสุบิน กุมารน้อย ได้ฟังถ้อย น้ำตาไหล รีบเร็วลัด ตัดสินใจ หนีแม่ไป บรรพชา จึงเดินลัด ตัดสินใจ หนีแม่ไป บรรพชา แล้วเดินลัด ตัดเอาตรงนะเอาไปหาองค์พระ เถราแล้วบวชนะเป็นเณร ดังเช่นว่าเพราะความศรัทธาเกิดเต็มเกณฑ์ หนีไปบวชจนได้
เออ เหมือนโยมมาบวชวันนี้
ใช่
พอบวชปุ๊บอานิสงส์โยมรู้หรือเปล่า อย่างสุบินเนี่ยมาบวชเป็นเณรปุ๊บ ปิ่นนาคีก็เข้าป่าล่าสัตว์ เผลอหลับ
หลับ
ยมทูตเอาร่างไป
ยมทูต ยมทูตมาแล้วทีนี้
นี่ พอรับร่างไปเป็นไง
อ่ะ
ไปดูแล้วเปิดบัญชีปุ๊บนางปิ่นไม่เคยทำบุญเลย
เออ
พอไม่ได้ทำบุญปุ๊บ
พญายมถาม
แต่มีทำไมพญายมถามทำไมมีจีวรมารองรับ หรือว่าดอกบัวมารองรับสาธุอายุมั่นขวัญยืนขอให้เดินเก่งๆนะ
เออ
นะ
ขอจักสองค่ะ
สักสองเลย
ค่ะ เผื่อหลานด้วย
นี่เอาพญายมถามไง
ถามว่าไง
เอา ฝ่ายพระยายม แสนตกใจกันแล้วนะจึงถามนางไป อ๋อเอาสองเลยนะ
สองเลย
ไอ้ใคร
จ้างว่าให้เมียง่ายดิเนี่ย
เออ เอาองค์
วันน้ำติแม่
เอ ยพญายมแสนตกใจนะจึงถามนางไปนะด้วยทันทีนะเอาเหตุไฉน ใหญ่คนนี้ละแกนั้นมีว่าบุญอะไร ฝ่ายชมนางปินนาคี ว่าฉันนะไม่มี บุญอะไร เวลาพบพระก็ฉันก็ไม่เคยไหว แต่ฉันมีลูกชายหนีไป บวชเณร พญายมถามไง้
โอ
ถามปิ่นนาคีว่าทำไม มีดอกบัวขึ้นมารับได้ยังไง
เออ
มีบุญอะไรทำบุญอะไรมาเนี่ย
อืม
พญายมก็ถามนางปิ่นนาคีไม่เคยเลยวัดก็ไม่เคยเข้า
แล้ว ไม่เคยทำบุญเลย
ไม่เคยทำบุญไม่เคยอะไรสักอย่าง
วัดก็ไม่ไป
ใช่
อืม
แต่มีลูกชายบวชเป็นเณรเนี่ย
บวช อานิสงส์ของลูก
ตรงนี้
โอ้มีจีวรมารองรับ
มารองรับเลย
พญายมก็ให้มาเกิดมากลับมาใหม่
ให้กลับมาใหม่
กลับมาสร้างบุญสร้างกุศล
ใช่ นี่อ่ะ
เข้าใจไหมโยม พอเข้าใจไหม
นี่จริงๆ
พอบวชอย่างโยมบวชปุ๊บเนี่ย ลูกหลานเราหรือว่าเป็นกรรมหรือว่าเป็นอะไรมาเนี่ยก็ถือว่าโยมเนี่ยช่วยได้ ช่วยให้รองรับบุญเหมือนกับสุบินที่จะไปบวชใช่ไหม หรือว่า บรรพบุรุษโยมที่ยังไม่พ้นบ่วงกรรมหรือว่าติดอยู่ในขุมนรก ก็มารับบุญรับกุศลจากโยมในวันนี้ คือได้อานิสงส์หมด วันนี้มากันเยอะ ดูแล้วสูงอายุทั้งนั้น มีกลอนพิเศษจากภาคอีสาน
กลอน
เป็นกลอนแม่ม่ายดีไหม
น้ำตาแม่ม่าย
น้ำตาแม่ม่าย ไหนใครเป็นม่ายยกมือสิ
อยู่นี่มีแม่ม่าย
นี่ เอ๊ะ จะตอบอย่างนี้ไม่ได้ โอ้
แม่ม่ายนี่ผัวปา
ไหน
ยก เด้อ ผัวตาย ข้อยก็บ่รู้เนาะ ข้อยบวชโดน
ไหนใครโสดยกมือสิ นส นส ไม่เคยมีครอบครัวเลยมีไหม มีไหม ไม่มีเนาะ ใครยังมีสามีอยู่ยกมือ
ไปหมดแล้ว
เอาละ
โอ๊ย
โอ้ โยมยังอยู่เนาะ
เอา ใครจะฟังแม่ม่าย ใครจะฟังแม่ม่าย
ไหนใครโยมอยากฟังแหล่แม่ม่ายตบมือหน่อยเร็ว
สาธุ ต้องสาธุ
สาธุ
ห้ามปรบ ไม่ออกก็บอกง่ายเนาะ
นึกจะดูคอนเสิร์ตหมอลำไง
บอกง่ายให้ไม่ออกสุด คือเอา บอกง่ายก็ดีก็บอกยากอยู่ดอก ไม่ เอา ฟังน้ำตาแม่ม่ายจักกัณฑ์หนึ่งเนาะ จักหน่อยเวลาก็ไปหลายแล้ว